สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ podcast ของเราในวันนี้ หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกัน คือเรื่องของการทำสมาธิ และประโยชน์มหาศาลที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หลายคนอาจนึกถึงการทำสมาธิเป็นเรื่องของพระ หรือคนที่ปลีกวิเวกจากโลกภายนอก แต่ความจริงแล้วสมาธิเป็นสิ่งที่ใครก็สามารถฝึกได้ และที่สำคัญคือมันมีผลดีต่อชีวิตของเราหลายมิติมากกว่าที่คิด สมาธิคืออะไร สมาธิหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า meditation เป็นการฝึกจิตให้นิ่งอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่วิ่งไปกับความคิด ไม่ถูกลากไปตามอารมณ์ หรือสิ่งเร้าภายนอก บางคนอาจเลือกกำหนดลมหายใจ บางคนอาจใช้การเดินจงกรม หรือแม้แต่การนั่งนิ่ง ๆ เฉย ๆ แต่เป้าหมายหลักของสมาธิไม่ใช่การหยุดคิดเสียทีเดียว มันคือการตระหนักรู้ในความคิด รู้ทันว่าเรากำลังคิดอะไร และค่อยๆ ปล่อยวางมัน เหมือนเรานั่งมองเมฆบนฟ้า ไม่ต้องไปไล่จับ แค่เฝ้ามองมันลอยผ่านไป ประโยชน์ของการทำสมาธิมากกว่าความสงบ 1. ลดความเครียด นี่คือข้อแรกที่หลายคนสัมผัสได้ทันที หลังจากฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราอยู่กับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบัน ร่างกายเราจะเข้าสู่โหมดพักผ่อนและฟื้นฟู ฮอร์โมนเครียดอย่างคอร์ติซอลจะลดลง อัตราการเต้นของหัวใจช้าลง ความดันโลหิตลดลง ร่างกายสงบ และใจเราก็เริ่มผ่อนคลาย 2. เพิ่มสมาธิและความจำ การทำสมาธิเป็นเหมือนการฝึกกล้ามเนื้อสมอง เมื่อเราฝึกจิตให้อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานขึ้น เช่น ลมหายใจ เราก็สามารถจดจ่อกับงานหรือการเรียนได้ดีขึ้นในชีวิตประจำวัน หลายงานวิจัยพบว่า ผู้ที่ฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ มีโครงสร้างของสมองส่วนหน้า หรือ prefrontal cortex ที่แข็งแรงขึ้น ซึ่งเป็นบริเวณที่เกี่ยวข้องกับการวางแผน การตัดสินใจ และความจำระยะสั้น 3. ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น เคยไหมครับ ที่แม้แต่เหนื่อยแค่ไหน แต่พอหัวถึงหมอนกลับนอนไม่หลับ เพราะสมองยังคิดวนๆไม่หยุด การทำสมาธิก่อนนอนช่วยให้คลื่นสมองช้าลง ช่วยให้เราเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายมากขึ้น ลดความฟุ้งซ่าน และหลับลึกได้มากขึ้น 4. พัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ หรือ EQ สมาธิไม่ได้ทำให้เราหยุดรู้สึกโกรธ เสียใจ หรือเครียด แต่มันช่วยให้เรารู้ทันอารมณ์เหล่านั้นเร็วขึ้น และไม่ถูกดึงให้จมไปกับมัน คนที่ฝึกสมาธิบ่อยๆ มักมีสติในการตอบสนอง ไม่ใช่แค่ตอบโต้ เขาจะหยุดคิดก่อนพูด คิดก่อนตัดสินใจ และเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น เพราะสมาธิฝึกให้เราฟังอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ได้ยิน 5. รู้จักตัวเองมากขึ้น เวลาเรานั่งเงียบๆกับตัวเอง เราจะเริ่มเห็นรูปแบบความคิด เห็นนิสัย เห็นอารมณ์ที่วนเวียนอยู่ในใจ บางครั้งเราจะพบว่าปัญหาที่เรากังวลมันไม่ได้ใหญ่อย่างที่เราคิด หรือบางเรื่องที่เราไม่เข้าใจในตนเอง ก็จะค่อยๆ กระจ่างขึ้น สมาธิเป็นเหมือนกระจกสะท้อนจิตใจ และเมื่อเรารู้จักตัวเองมากขึ้น เราก็จะสามารถดูแลตัวเองได้ดีขึ้นด้วย เริ่มต้นฝึกสมาธิได้อย่างไร ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้มีเวลาเยอะ เริ่มจากเพียงวันละ 3-5 นาทีก็พอครับ หามุมเงียบๆ ที่ไม่มีสิ่งรบกวน นั่งให้สบาย จะนั่งเก้าอี้ พับเพียบ หรือนั่งขัดสมาธิก็ได้ หลับตาเบาๆ แล้วเริ่มสังเกตลมหายใจเข้า ออก เมื่อใจเผลอคิดเรื่องอื่น แค่รู้ตัวแล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจอีกครั้ง อย่าด่าตัวเองถ้าฟุ้งซ่าน เพราะทุกครั้งที่เรารู้ตัวว่าเผลอ นั่นคือการฝึกสมาธิแล้วครับ สรุป สมาธิไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ต้องรอให้มีเวลา ไม่ต้องบวช ไม่ต้องเก่ง แค่เริ่มจากวันนี้ด้วยความตั้งใจเล็กๆ ที่อยากรู้จักตัวเองมากขึ้น สมาธิเป็นเหมือนแสงเทียนในใจ ที่ช่วยส่องให้เรามองเห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้น แม้โลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน ใจเราก็ยังมีที่พัก ที่พึ่ง และที่สงบอยู่เสมอ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบในวันนี้ครับ หวังว่า podcast นี้จะช่วยเปิดประตูให้คุณลองก้าวเข้าไปสู่โลกของสมาธิ หากคุณชอบตอนนี้ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้นำไปใช้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ